การเปิดงาน หลังจากการเปิดงานแล้วเสร็จ ชมบรรยากาศของการรำรวม แม่ผู้ใหญ่ได้ตำบักหุ่งมาฝาก ท่านี่เป็นท่าเป็นตาฮัก ซี้ใส่แก้ม
กลองยาวนะครับ บ้านภูดินนะครับ มาจากบ้านสม
อุ้ย คือมาหลายแท้บัดนี้ พี่น้องเสียงพิณเสียงแคน ประเพณีสืบฮอยตาว่าฮอยปู่เซิงบั้งไฟ ขอฝนจากองค์พญาแถน ขบวนนี่แม่นไผบัดนี้ครูบอย
อันนี้คือน้องลีโอโตเกียวมิวสิกนะคะ
โอ้ นี่บ่น้องลีโอโตสดๆ บ่นี่
แม่น และ
ผู้ใดว่าหมู่ 12 สิชนะอันดับหนึ่ง ขอเสียงแหน่
โอ้ย ผู้นำชุมชนเพิ่นเต็มที่แฮงเด้อมื้อนี้เด้อ
แม่
เอา พี่น้องสมสะอาด